สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับการเปิดเผยเรื่องราวในตอนล่าสุดนะว่า พลังและความสามารถของท่านอิมที่ใช้ในการทำลายเกาะลูเซียเนี่ยมันคือสิ่งประดิษฐ์ที่เวก้าพังนั้นสร้างขึ้นมาและมันมีชื่อว่ามาเธอร์เฟรมเพราะฉะนั้น ในตอนนี้เราก็จะได้รับรู้แล้วนะว่าอาวุธชิ้นนั้นเนี่ยมีชื่อว่ามาเธอร์เฟรมและจากชื่อของมัน ก็อาจจะเป็นการบ่งบอกนะว่าลำแสงที่ยิงใส่ลูเซียเนี่ยมันน่าจะเป็นพลังงานของไฟหรือความร้อนอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะเพราะว่าการที่ตั้งชื่อว่ามาเธอร์เฟรมขนาดนี้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยสิ่งประดิษฐ์พวกนี้เนี่ยก็ต้องมีความเกี่ยวข้องกับไฟหรืออะไรพวกนี้บ้าง แต่ว่าที่ไม่น่าสนใจนั่นคืออาวุธโบราณชิ้นนี้เนี่ยท่านนิมนั้นบอกนะว่าสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้นี่คือสิ่งที่เวก้าพังนั้นสร้างขึ้นมา แต่ว่าด้วยความที่ว่าดากอนเขานั้นก็ไม่เชื่อนะเวก้าพังจะเป็นคนที่สร้างสิ่งประดิษฐ์ที่ฆ่าคนอะไรพวกนี้ขึ้นมาเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นนะว่าเวก้าพังเขานั้นสร้างรถถังแล้วก็ปืนที่สามารถยิงดอกไม้ออกมาได้ใช่ไหมฮะ และจากเรื่องราวพวกนี้ก็จะได้เห็นนะว่าเวก้าพังเนี่ยเขานั้นไม่ต้องการต่อสู้แล้วก็ไม่ต้องการสงครามอะไรพวกนั้น แต่ว่าด้วยความที่ว่าในตอนนี้มีเวก้าพังที่ทรยศบวกกับเรื่องราวที่ว่าเวก้าพังเนี่ยเขานั้นคือนักวิทยาศาสตร์ที่อยากรู้เรื่องราวในอดีต มันก็เลยมีเหตุผลนะว่าถ้าเกิดสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนั้นเนี่ยมันมีต้นแบบมาจากอาวุธโบราณนั่นก็จะมีโอกาสสูงมาก ที่เวก้าพังนี้จะสร้างสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนั้นขึ้นมาก็เพราะว่าเขาอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอาวุธโบราณในอดีตนั่นเองนะฮะ และไหนจะยังมีเรื่องราวที่เวก้าพังเนี่ยเขานั้นมักจะทิ้งสิ่งประดิษฐ์ที่เขานั้นคิดนะว่าไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นสิ่งประดิษฐ์ที่มันสามารถฆ่าคนได้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่สมบูรณ์ของเวก้าพัง เพราะว่าล่าสุดก็ดูเหมือนท่านอิมและก็ฮาผู้เฒ่าเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะยังไม่เคยลองใช้มาเธอร์เฟรมเลยสักครั้ง และครั้งแรกของมันก็คือการทำลายอาณาจักรลูเซีย แล้วก็อย่างที่เราได้เห็นกันนะว่ามาเธอร์เฟรมเนี่ยมันมีความสามารถและก็พลังที่สามารถลบเกาะหนึ่งเกาะให้มันหายไปได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่บอกนะว่าพูตันเนี่ยเพียงนัดเดียวก็สามารถลบเกาะหนึ่งเกาะให้หายไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจากเรื่องราวและก็พลังในการทำลายเกาะ มันก็เลยดูเหมือนว่าเรื่องราวพวกนี้นี่ก็จะเชื่อมโยงกันเหมือนกันนะฮะ และนั่นมันก็เลยน่าสนใจนะว่ามาเธอร์เฟรมมันจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ของเวก้าพังที่มันถูกสร้างเลียนแบบมาจากอาวุธโบราณหรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นจริงนี่ก็จะเป็นเรื่องราวที่มันน่ากลัวมากนะฮะ เพราะว่านั่นก็จะหมายความว่าในตอนนี้ครับผู้เฒ่าและก็ท่านอิมเนี่ยพวกเขานั้นได้ครอบครองอาวุธและก็วิทยาการที่มันสามารถจัดการเกาะหนึ่งเกาะแล้วก็มีพลังทำลายล้างที่ทัดเทียมกับอาวุธโบราณพูตัน เพราะว่าก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดท่านอิมเนี่ยใช้มาเธอร์เฟรมในการต่อสู้นั่นก็จะเป็นเรื่องราวที่มีการสูญเสียเยอะมากนะฮะ แต่ว่าเรื่องราวพวกนี้ก็จะมีข้อสังเกตนั่นคือมาเธอร์เฟรมนั้นเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ทั้งห้าผู้เฒ่าและก็ท่านอิมพวกเขานั้นเพิ่งจะได้มีการทดสอบความสามารถของมันใช่ไหมฮะ และนั่นก็หมายความว่าตลอดเนื้อเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยมาเธอร์เฟรมนั้นยังไม่เคยใช้งานจริงแล้วว่าใช้ในการทดสอบเลยสักครั้ง เพราะฉะนั้นก็น่าจะหมายความว่ามาเธอร์เฟรมเนี่ยเพิ่งจะได้ลองใช้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นละมัน การที่ก่อนหน้านี้เนี่ยยังไม่ได้มีการทดสอบนั่นก็หมายความว่ามันนะฮะก็น่าจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มันยังไม่สมบูรณ์อะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นจากจุดสังเกตพวกนี้ก็น่าจะหมายความว่ามาเธอร์เฟรมเนี่ยถ้าเกิดว่ามันถูกสร้างเลียนแบบมาจากอาวุธโบราณจริงนะฮะมันก็น่าจะเป็นอาวุธโบราณเลียนแบบที่มันยังไม่สมบูรณ์ เพราะว่าในตอนนี้พวกเวก้าพัง พวกเขานั้นก็กำลังจะหนีออกจากเอเคเพราะฉะนั้นก็หมายความว่า ถ้าเกิดว่าในตอนนี้มาเธอร์เฟรมนี่ยังไม่สมบูรณ์เนี่ยนั่นก็เท่ากับว่าหลังจากนี้ท่านอิมและก็ผู้เฒ่า พวกเขานั้นก็จะไม่มีใครที่สามารถทำให้มาเธอร์เฟรมนะฮะกลายเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มันสมบูรณ์ได้หลังจากนี้ ยกเว้นก็แต่ว่าฮับเท่าแซเทิร์นที่ได้ชื่อว่าเทพเรืองลมแห่งวิทยาศาสตร์เนี่ยเขานั้นจะสามารถสานต่องานของเวกาพังให้มันมีความสามารถมากขึ้นแล้วกลายเป็นสิ่งที่สมบูรณ์ในหลังจากนี้นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแซเทิร์นนั้นไม่สามารถทำได้นั่นก็จะหมายความว่ามาเธอร์เฟรมมันก็จะมีจุดบกพร่องแล้วก็จุดอ่อนซึ่งมันก็จะหมายความว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดท่านอิมและก็ฮับผู้เฒ่าพวกเขานั้นใช้มาเธอร์เฟรมในการต่อสู้นั่นก็จะหมายความว่ามันนะฮะก็จะมีจุดอ่อนที่ศัตรูนั้นสามารถทำลายมันได้และถ้าเกิดว่าการใช้งานในครั้งนั้นนั่นคือการต่อสู้กลุ่มหมวกฟางเนี่ยนั่นก็จะหมายความว่ามาเธอร์เฟรมก่อนที่มันจะได้โจมตีแล้วว่าทำลายอะไรสักอย่างเนี่ยโดยการที่มันมีจุดอ่อนนั้นก็อาจจะทำให้มันนะฮะถูกกลุ่มหมวกฟางนั้นทำลายซะก่อนที่มันจะได้โจมตีนั่นเอง แล้วก็อย่าลืมนะว่ามาเธอร์เฟรมเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีความสามารถในการทำลายล้างที่มันสูงมากก็จริงนะฮะแต่ว่าก็อย่าลืมนะว่าในเรื่องวันพีชมันยังมีอาวุธโบราณของจริงถึง3ชิ้นที่หลังจากนี้พวกลูฟี่เนี่ยก็น่าจะได้ครอบครองมันเพราะฉะนั้นเนี่ยมาเธอร์เฟรมเนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ฮาผู้เฒ่าแล้วก็ท่านอิมนี่จะได้ใช้มันนะฮะในการต่อสู้กับอาวุธโบราณเพราะว่าถึงแม้จะบอกนะว่ามาเธอร์เฟรมเนี่ยมันน่าจะมีจุดอ่อนแล้วก็ยังไม่สมบูรณ์ก็ตามแต่ว่าก็อย่าลืมนะว่าเนื้อหาในปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเห็นมาเธอร์เฟรมแค่อันเดียวนะฮะแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้นะว่าสิ่งประดิษฐ์ของเวกาพังที่มันมีความสามารถเหมือนกับมาเธอร์เฟรมเนี่ยมันจะมีทั้งหมดกี่ชิ้นและถ้าเกิดมันมีหลายชิ้นจริงเนี่ยแต่ละชิ้นนั้นจะมีความสามารถและก็พลังขนาดไหน โดยที่เรื่องราวพวกนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวที่ไม่น่าเป็นห่วงพอสมควรนะฮะ แต่ว่าการที่เนื้อเรื่องในตอนล่าสุดมันได้มีการเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับมาเธอร์เฟรมออกมาเนี่ยอย่างน้อยในตอนนี้ก็น่าจะเป็นการบอกนะว่าท่านอิมและก็ฮาผู้เฒ่าพวกเขานั้นมีอาวุธทำลายล้างนั่งอยู่ในมือซึ่งนั่นก็หมายความว่าในศึกการต่อสู้หลังจากนี้ระหว่างลูฟี่และท่านอิมเนี่ยนอกจากการต่อสู้ของผู้คนมันยังมีการต่อสู้ของสิ่งประดิษฐ์และวิทยาการนั่นก็คือการต่อสู้ระหว่างมาเธอร์เฟรมและก็อาวุธโบราณหลังจากนี้ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยกันในคลิปนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ